สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่กับช่อง My wasan ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกๆคนที่ช่วยสนับสนุนช่อง My wasan โดยการไม่กดข้ามโฆษณา และช่วยสนับสนุนโดยการกดสมัครสมาชิกสำหรับสมาชิกสามารถดูได้มากกว่า ยี่สิบ กว่าตอน วิธีการสมัครก็ง่ายๆครับ กดตรงคำว่าสมัครหรือกดที่ลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปได้ ขอความกรุณากดสมัครมากันเยอะๆนะครับ เราจะได้อยู่ด้วยกันนานๆ ลงกันแบบต่อเนื่องทุกๆวันจนถึงภาคสี่ภาคห้า
สำหรับช่วงเวลาลงคลิปเราจะลงสองเวลานะครับ ช่วงที่หนึ่งเวลาแปดนาฬิกา ช่วงที่สองเวลาสิบสองนาฬิกาสิบห้านาที
เรามาดูตอนต่อไปกันเลยนะครับ
เมื่อเผชิญหน้ากับจักรพรรดิคนนี้ไม่ว่าตัวตนของเขาจะดื้อด้านแค่ไหนก็ตาม ในเวลานี้เจ้าแมวหลวงยังคงกังวลเล็กน้อย เขาพูดด้วยความเคารพว่า ขอบคุณครับสำหรับกำลังใจของท่าน เขาไม่แม้แต่จะมองดังนั้นเขาจึงเดินจากไป ต่อไปก็ถึงคิวของเหมยกงจือโดยธรรมชาติแล้ว เธอมาหาจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์และจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มองดูเธอ ดวงตาของเขามีแสงแปลกและผ้ามัวส่องประกาย และถังซานซึ่งยืนอยู่ด้านหลังเหมยกงจือ ก็รู้สึกกังวลทันที แต่ในไม่ช้า จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ก็กลับมาเป็นปกติ ความลับแห่งสวรรค์จะปรากฏขึ้นอีกครั้งหรือไม่ ข้าก็ไม่อาจที่จะมองเห็นได้อย่างชัดเจน หากเป็นเช่นนั้น นกยูงก็จะเข้าถึงนิพพาน มีเพียงเหมยกงจือเท่านั้นที่ได้ยินเสียงของเขาเอง ร่างกายของเธอสั่นเล็กน้อย และเธอมองไปที่จักรพรรดิที่อยู่ตรงหน้าเธอที่ดูอ่อนเยาว์ แต่จริงๆแล้ว เขาดูแลราชสำนักบรรพบุรุษอาวุโสมานับพันปีแล้ว เธอคงคำนับเล็กน้อยเพื่อคำความเคารพ เหมยกงจือก็ไปเข้าแถว และคนสุดท้ายที่เหลือคือถังซาน ตอนนี้ไม่มีทางเลือกที่ดีในการจับฉลากดังนั้น การจับฉลากตัวสุดท้ายจึงเหลืออยู่ถังซานก้าวไปข้างหน้า หยิบป้ายออกมาจากนั้นโค้งคำนับเล็กน้อยให้กับจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ จักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์มองดูถังซาน และขมวดคิ้วเล็กน้อยพูดขึ้นว่า เจ้าได้รับการยอมรับจากคิตตันแล้วงั้นเหรอ ใช่ ถังซานตอบกลับด้วยคิ้วที่ต่ำ มันเป็นเวลานานมากแล้วที่ไม่เห็นอะไร เช่นนี้น่าสนใจจริงๆ รอยยิ้มขี้เล่นปรากฏขึ้นบนใบหน้าของจักรพรรดิปีศาจผู้ยิ่งใหญ่จิ้งจอกสวรรค์ หลังจากที่ถังซานทักทายอีกครั้ง เขาก็รีบไปยืนข้างๆเหมยกงเจอก่อนหน้านี้ เมื่อถังซานคิดถึงจักรพรรดิปีศาจคิตตัน เขาก็คิดถึงวิธีที่จะปกปิดรัศมีของเขา เขาได้เริ่มที่จะเปิดใช้งานรัศมีบนกระจกคิตตัน ปล่อยให้รัศมียังคงอยู่รอบตัวเขาอย่างละเอียด บางทีจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อาจจะสอดแนมตัวเขา แต่เมื่อเขารู้สึกถึงรัศมีของจักรพรรดิปีศาจคิตตันมาหาเขา เขาจะยังคงสอดแนมเขาต่อไปหรือไม่ เป็นเรื่องปกติที่ผู้เข้าแข่งขันเหล่านี้ที่เข้าสู่ สิบหก คนสุดท้ายจะได้รับความโปรดปรานจากจักรพรรดิและจักรพรรดิปีศาจคิตันก็เป็นจักรพรรดิระดับที่หนึ่งที่สมควรได้รับ แม้แต่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์ปรมาจารย์แห่งโชคชะตาก็คงไม่สามารถสำรวจเขาได้นานเกินไป ข้อเท็จจริงพิสูจน์ได้ว่าการตัดสินของถังซานนั้นถูกต้อง เขาสัมผัสได้ชัดเจนว่าจิตสำนึกของจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กำลังกวาดไปทั่วร่างกายของเขาเมื่อครู่นี้ แต่เมื่ออีกฝ่ายรู้ถึงรัศมีของกระจกคิตันจิตสำนึกของเขาก็ถูกถอนออกไป ถังซานพร้อมที่จะเปิดใช้งานรัศมีของจริงๆแล้ว ถ้าเขาไม่รู้ว่าจริงๆดำรงอยู่แบบไหน แต่มันเกี่ยวข้องกับจักรพรรดิปีศาจคิตันอย่างแน่นอน โชคดีที่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์อาจไม่ใส่ใจเขามากเกินไปในความเป็นจริง ถังซานเองก็ได้รับการยอมรับจากภูเขาศักดิ์สิทธิ์จิ้งจอกสวรรค์ แต่นั่นไม่ได้มาจากจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เอง หลังจากจับฉลากแล้วในที่สุดเขาก็ผ่านการทดสอบนี้ ต่อไปก็คือการเปรียบเทียบคู่ต่อสู้ ถังซานไม่มีความคิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ หลังจากที่ได้เห็นจักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์แล้ว เขารู้ว่าเขาสามารถจับฉลากได้ โดยขึ้นอยู่กับโชคขั้นพื้นฐานเท่านั้น และไม่สำคัญว่าเขาจะได้พบกับใคร หากเขาได้พบกับเหมยกงเจอ เขาก็คงต้องยอมรับความพ่ายแพ้ หรือไม่ก็คงไม่ใช่เรื่องแย่เลย ที่จะส่งเธอเข้าสู่รอบก่อนรองชนะเลิศ แต่เมื่อประกาศผลจับฉลากครั้งต่อไปถังซานก็แปลกใจเล็กน้อย โชคของเขายังคงดีอยู่หรือไม่ ในท้ายที่สุดผลการจับฉลากสำหรับ สิบหก คนสุดท้ายของการแข่งขันแต่ละรายการ แสดงให้เห็นว่าถังซานเหมยกงจือและต้าเหมา ต่างก็เผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แตกต่างกัน ทั้งสามคนไม่ได้พบกันในรอบแรก ในหมู่พวกเขาถังซานและเจ้าแมวหลวงถูกจัดให้อยู่ในโซนครึ่งบน และโชคดีที่แม้ว่าพวกเขาจะพบกัน พวกเขาจะพบกันหลังจากที่ทั้งคู่เข้าสู่รอบรองชนะเลิศเพื่อแข่งขันกันเพื่อชิงตำแหน่งในรอบชิงชนะเลิศเท่านั้น และเหมยกงจือก็อยู่โซนครึ่งล่าง หากถังซานและเจ้าแมวหลวงต้องการที่จะพบเธอ พวกเขาต้องเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศจากนั้น จึงจะได้พบกันในการประลองครั้งสุดท้าย ไม่ต้องสงสัยเลยว่านี่เป็นผลเสมอที่ดีกว่าสำหรับทั้งสามคน หลังจากเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ที่แข็งแกร่งมากมาย ในรอบแบ่งกลุ่มและผ่านมาทีละขั้นตอนในที่สุด โชคก็มาถึง แน่นอนว่าโชคและความโชคร้ายนั้นสัมพันธ์กัน หากมีโชคร้ายมากเกินไป โชคดีก็จะตามมาเสมอ เมื่อเผชิญกับผลการจับฉลากดังกล่าว พวกเขาทั้งสามก็ดีใจกันมากเป็นธรรมดา จากนั้นการแข่งขันจะเริ่มโดยตรง คนแรกในสามคนที่จะแข่งขันในวันนี้ก็คือ เจ้าแมวหลวง เจ้าแมวหลวงจะปรากฏในเกมแรกแน่นอน คู่ต่อสู้ที่เขาจะต้องเผชิญนั้นแข็งแกร่งแน่นอน หากเขาไม่แข็งแกร่งเขาจะไม่สามารถยืนอยู่ที่ระดับนี้ได้ ถังซานและเหมยกงเจอกลับไปที่พื้นที่พักผ่อนเพื่อพักผ่อนคราวนี้ พื้นที่พักผ่อนของพวกเขาถูกจัดไว้ถัดจากที่นั่ง วี ไอ พี พวกเขาสามารถมองเห็นสถานการณ์บนเวทีการแข่งขันได้อย่างชัดเจน ดังนั้นพวกเขาจึงสามารถพักผ่อนและดูการแข่งขันไปพร้อมๆกัน เจ้าแมวหลวงตรงไปยังบริเวณนั่งรอเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับเกมแรก จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์กลับมาที่ห้องของเขาคือห้องที่เจ็ดจากซ้ายไปขวาไม่ใช่สองห้องที่อยู่ตรงกลาง น่าจะสงวนไว้สำหรับจักรพรรดิปีศาจคิตตันและจักรพรรดิเทียนหยางเทียนจริง ซึ่งเป็นสองคนที่แข็งแกร่งที่สุดในบรรดาเหล่าปีศาจและเหล่าภูตวิญญาณ พี่ชายวันนี้เราโชคดีมาก งวดนี้เราทำได้ดีมาก คงจะดีไม่น้อยหากได้เจอกันในรอบชิงชนะเลิศ เหมยกงจือตื่นเต้นอย่างเห็นได้ชัด พวกเขาอยู่ในห้องรับรองที่แตกต่างกัน แต่สามารถสื่อสารผ่านเครื่องมือสื่อสารได้ ถังซานกล่าวว่า ระหว่างการพูดและการกระทำของเจ้า มีจักรพรรดิกำลังเฝ้าดูการแข่งขันและการต่อสู้ ควรจะเตรียมการก่อนเกม โซนครึ่งบนและโซนครึ่งล่าง แต่ละฝ่ายก็มีสี่เกมในการแข่งขัน ผู้เล่นในโซนครึ่งบน และเหมยกงจืออยู่ในโซนครึ่งล่าง หากเจ้าแมวหลวงชนะในวันนี้ เขาจะพบคู่ต่อสู้อีกคนหนึ่งซึ่งไม่ใช่ผู้ต่อสู้ระหว่างถังซานกับคู่ต่อสู้ของเขา ดังนั้นพวกเขาจะไม่ได้เจอกัน ก่อนที่พวกเขาจะเข้าสู่รอบรองชนะเลิศ เขาไม่รู้ว่าวันนี้มีจักรพรรดิกี่คนที่มาที่โต๊ะ วี ไอ พี ของจักรพรรดิและถังซานก็ไม่กล้าใช้ความรู้สึกทางจิตวิญญาณเพื่อตรวจจับพวกเขา แต่เขาคิดว่ามันไม่ใช่จักรพรรดิปีศาจจิ้งจอกสวรรค์เท่านั้น ท้ายสุดแล้วยกเว้นทั้งสามคน ส่วนที่เหลือเป็นลูกหลานของจักรพรรดิองค์ปัจจุบัน ในรอบสุดท้ายเกมแรกกำลังจะเริ่มต้นขึ้น โปรดขึ้นมาทั้งสองคน บนเวทีการแข่งขัน กรรมการระดับราชาปีศาจยืนอยู่บนเวที เมื่อพิจารณาจากลักษณะของชายผู้นี้ เขาคือราชาปีศาจผู้ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์แมมมอธทองคำ โดยในช่วงสุดท้ายจะมีกรรมการบนเวทีการแข่งขัน ที่พร้อมจะหยุดการแข่งขันได้ตลอดเวลา เนื่องจากผู้คนที่สามารถเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ คือคนที่ภาคภูมิใจในทุกเผ่าพันธุ์ และไม่สามารถทนต่อการสูญเสียได้ ผู้เข้าแข่งขันจะไม่มีวันเสียชีวิตในรอบ สิบหก คนสุดท้ายในการแข่งขันนี้ เจ้าแมวหลวงก้าวขึ้นไปบนเวทีจากด้านหนึ่ง การแต่งกายของเขาไม่ต่างจากการแข่งขันรอบก่อนหน้านี้ และเมื่อคู่ต่อสู้ของเขาก้าวขึ้นไปบนเวที จู่ๆเขาก็ดูโทรมเล็กน้อย ไม่มีทาง ไทเกอร์น่าสงสารจริงๆ ไม่ต้องพูดถึงอาวุธระดับพระเจ้า แม้แต่อาวุธที่ด้อยกว่าก็ไม่สามารถใช้ได้ ผู้ต่อสู้ที่อยู่ตรงข้ามเขาสามารถอธิบายได้ว่าติดอาวุธครบมือ แม้ว่าอีกฝ่ายจะขึ้นเวทีก่อนแต่เจ้าแมวหลวงก็ไม่รู้ว่าบุคคลคนนั้นอยู่เผ่าพันธุ์อะไร มันเป็นร่างที่แข็งแกร่งซึ่งมีความสูงประมาณสามเมตร ทั้งตัวของมันถูกปกคลุมไปด้วยชุดเกราะหนาๆ อาวุธในมือครบมือ และมันคือหอก ซึ่งมีความยาวห้าเมตรและเปล่งรัศมีเย็นชาออกมา มันไม่ธรรมดาเมื่อมองแวบแรก เมื่อจับฉลากก่อนหน้านี้คนคนนี้ไม่ได้สวมอุปกรณ์ประเภทนี้ ตอนนี้มีอาวุธครบมือแล้ว เจ้าแมวหลวงระบุมันอย่างระมัดระวังและเมื่อพิจารณาจากรูปร่างของคู่ต่อสู้ เขารู้ว่าใครเป็นคู่ต่อสู้ที่อยู่ตรงหน้าเขาแล้ว ชายผู้นี้เป็นชายที่แข็งแกร่งจากเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณของจักรวรรดิภูตวิญญาณ และยังเป็นทายาทของจักรพรรดิคนปัจจุบันอีกด้วย จักรพรรดิที่ฝึกฝนตัวเองด้วยหินเคลือบ และในที่สุดก็ได้รับบัลลังก์ก็ไม่ใช่ใครอื่นนอกจากจักรพรรดิภูตวิญญาณสวรรค์เคลือบ ซึ่งเป็นที่รู้จักในนามจักรพรรดิที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลา หินลาซูรี่เป็นอัญมณีที่แปลกมาก มีความแวววาวกลั่นกรองจากหินลาซูรี่ แม้ว่าจะไม่สามารถสะท้อนความสามารถทั้งหมดได้ แต่ก็ทรงพลังอย่างยิ่งอยู่แล้ว วิธีการต่อสู้ของเผ่าพันธุ์หินเคลือบนั้นแปลกมาก ดังนั้น จึงเป็นที่รู้กันว่ามีกลอุบายที่หลากหลายและจัดการได้ยากมาก ในบรรดาจักรพรรดิภูตวิญญาณหลายองค์ จักรพรรดิหลิวรี่หรือจักรพรรดิหินเคลือบอยู่ในอันดับที่ห้า คนที่อยู่ข้างหน้าเขาสามารถเข้าสู่รอบ สิบหก คนสุดท้ายได้ดังนั้น เขาจึงไม่ใช่คนที่จะรับมือได้ง่ายๆยิ่งไปกว่านั้น ในบรรดาเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ เผ่าพันธุ์ที่ร่ำรวยที่สุดก็คือ เผ่าพันธุ์หินเคลือบ เผ่าพันธุ์นี้ยังมีความสามารถโดยกำเนิดที่ทรงพลัง ซึ่งก็คือสามารถค้นพบแหล่งสะสมอัญมณีต่างๆได้เป็นอย่างดี โรงงานทำเหรียญที่ใหญ่ที่สุดในทวีปแห่งนี้ทั้งหมดเป็นของเผ่าพันธุ์หินเคลือบ ดังนั้นจึงไม่น่าแปลกใจที่เผ่าพันธุ์นี้มีทรัพยากรมากมาย เสื้อผ้าของคนตรงหน้าเขาก็ทำมาจากเงินโดยธรรมชาติ หอการค้าเทียนตงในอาณาจักรเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณ ก็เป็นองค์กรเดียวกับบรรณาธิการอ้วนที่ถังซานเคยพบ และผู้อุปถัมภ์รายใหญ่ที่อยู่เบื้องหลังก็คือเผ่าพันธุ์หินเคลือบ เมื่อเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้ทางการเงิน ต้าเหมาก็หดลูกตาของเขา และเขาก็รู้สึกถึงพลัง อย่าพูดถึงความสามารถโดยกำเนิดของคู่ต่อสู้เลย อุปกรณ์ชิ้นนี้เพียงอย่างเดียวไม่ใช่เรื่องง่าย และอาจมาพร้อมกับความสามารถแบบไหน ที่ต้องเผชิญหน้ากับคู่ต่อสู้เช่นนั้น ที่เป็นเรื่องที่ยากมาก ต้าเหมาจากเผ่าพันธุ์เลเกอร์ ในเมืองเคอรีจะเผชิญหน้ากับเผ่าพันธุ์ภูตวิญญาณที่มาจากเผ่าพันธุ์หินเคลือบ เกมนี้ได้เริ่มต้นขึ้นแล้ว ในรอบ สิบหก คนสุดท้ายในที่สุด เขาก็สามารถใช้ชื่อของเขาได้ดีกว่ารอบก่อนหน้านี้มาก หลังจากที่ผู้ตัดสินราชาปีศาจประกาศเริ่มเกม เขาก็ถอยกลับไปที่ขอบเวทีการแข่งขัน ปล่อยเกราะสายเลือดหนึ่งชั้นและเฝ้าดูทั้งสองฝ่าย เวทีการแข่งขันในเวทีสุดท้ายนี้มีขนาดใหญ่กว่าเวทีครั้งก่อนมาก เวทีของการแข่งขันมีเส้นผ่าศูนย์กลางถึงห้าร้อยเมตรและครอบครองพื้นที่ขนาดใหญ่ ในสายตาของทั้งสองฝ่าย ฝ่ายตรงข้ามดูเหมือนจุดสีดำเล็กๆ ต้องใช้สมาธิอย่างมาก ถึงจะมองเห็นได้อย่างชัดเจน แต่สถานที่แข่งขันขนาดใหญ่เช่นนี้ สามารถให้ทั้งสองฝ่ายมีพื้นที่การต่อสู้ที่มากขึ้น เจ้าแมวหลวงต้าเหมา สูดหายใจเข้าลึกๆ มองขึ้นไปบนท้องฟ้าแล้วส่งเสียงคำรามออกมา มันมีขนาดโตขึ้นและทันใดนั้น มันก็กลายเป็นนักรบขนาดยักษ์สูง ห้า เมตร และก้าวไปหาคู่ต่อสู้ ผู้เข้าแข่งขันจากเผ่าพันธุ์หินเคลือบ ก็ยกหอกในมือของเขาขึ้น โดยจับตรงส่วนกลางของหอกด้วยมือขวา และมีแสงแปลกๆส่องบนร่างกายของเขาช่วงเวลาต่อมา หอกในมือของเขาถูกโยนออกไป หอกนั้นพุ่งขึ้นไปในอากาศและหายไปจากอวกาศ เจ้าแมวหลวงที่นี่รู้สึกได้อย่างชัดเจนว่าวิกฤตครั้งใหญ่ดูเหมือนจะห่อหุ้มเขาไว้ทันที จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมันหายไป เจ้าแมวหลวงไม่กล้าประมาท เขาหยิบดาบหนักในมือขึ้นมา ดาบสีทองของไรเกอร์ก็ระเบิดออกมาและแสงสีทองสีขาวที่สุกใสก็ส่องประกายบนร่างกายของเขา ช่วงเวลาต่อมาม่านตาของเขาก็หดตัวลง และดาบหนักก็ถูกฟันออกไป ด้วยเสียงที่ดัง แสงสีทองไรเกอร์บนเจ้าแมวหลวงก็ระเบิดออกมาและหอกที่หายไปก่อนหน้านี้ก็กระเด้งกลับคืนมา แต่เจ้าแมวหลวงเองก็รู้สึกราวกับว่าเขาถูกฟ้าผ่า ร่างกายของเขาเป็นอัมพาตและกระแสไฟฟ้าได้ไหลผ่านร่างกายของเขา ในขณะนี้กูหรานจากเผ่าพันธุ์หินเคลือบในระยะไกลกดอัญมณีเงินบนหมวกของเขา ชั่วขณะต่อมาเขาได้เคลื่อนตัวไปข้างหน้าเจ้าแมวหลวง โดยลอยอยู่ในอากาศจับหอกที่ตกลงมาจากอากาศและแทงเจ้าแมวหลวงราวกับสายฟ้า ในเวลานี้เจ้าแมวหลวงอยู่ในสภาพอัมพาต โชคดีที่ลักษณะอันทรงพลังของแสงสีทองไรเกอร์ทำให้เขาฟื้นตัวได้อย่างรวดเร็ว เมื่อหอกของคู่ต่อสู้มาถึงหน้าอกของเขาทันใดนั้น สายตาที่แข็งแกร่งก็ระเบิดออกมา ดาบหนักถูกยกขึ้นและแสงสีทองไรเกอร์ก็ระเบิดออกมา ทั้งสองฝ่ายถอยพร้อมกันและเจ้าแมวหลวงก็กลายเป็นอัมพาตอีกครั้ง และคู่ต่อสู้ของเขาก็รู้สึกไม่สบายเช่นกัน เขาถูกสั่นสะเทือนด้วยพลังอันน่ากลัวของแสงสีทองไรเกอร์ และถอยห่างออกไปสี่เมตร แขนของเขาชา การโจมตีครั้งนี้ไม่เพียงแต่เป็นพลังของเจ้าแมวหลวงเท่านั้น แต่ยังรวมถึงพลังที่กลืนกินหายไปในการปะทะกันครั้งก่อน เมื่อรวมกับความสามารถที่น่ากลัวของแสงสีทองไรเกอร์ มันทำให้เกิดการระเบิดอย่างมาก แต่กูหลานฟื้นตัวได้เร็วกว่าเจ้าแมวหลวงอย่างเห็นได้ชัด เพราะบนร่างกายของมันดูดซับแรงกระแทกส่วนใหญ่ และหอกสายฟ้าในมือของมันก็ลอยออกมาอีกครั้ง บินตรงไปที่หน้าอกของเจ้าแมวหลวง ความสามารถในการเป็นอัมพาตของสายฟ้าที่ติดอยู่กับหอกสายฟ้านี่แข็งแกร่งเกินไปจริงๆ ด้วยความแข็งแกร่งของแสงสีทองไลเกอร์ มันจึงไม่สามารถป้องกันได้ก่อนหน้านี้โดยธรรมชาติแล้ว มันยากพอๆกันกับการป้องกันในครั้งนี้ ยิ่งไปกว่านั้นหอกสายฟ้าจะหายไปทันทีที่ปล่อยออกมากลายเป็นสายฟ้าและมาถึงในพริบตา เจ้าแมวหลวงยกดาบหนักในมือของมันในแนวนอน และต่อต้านอย่างเข้มแข็งในขณะที่พลังงานและพลังสายเลือดพุ่งในร่างกายของมัน
เหตุการณ์จะเป็นอย่างไรโปรดติดตามได้ในคลิปหน้านะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับสำหรับวันนี้ ใครที่เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับ เพื่อที่ท่านจะได้ไม่พลาดเวลาที่ผมลงคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีครับ